สวัสดีค่ะ วันนี้จะยำขนมจีนใส่หมูยอค่ะ แล้วก็ ปลาดุกแดดเดียวทอดกรอบค่ะ เราไม่มีกระถินเราใส่ถั่วฝักยาวแทนค่ะ ใบขึ้นช่ายหอมใหญ่ ส่วนอันนี้น้ำปลาร้าที่ปรุงแล้วค่ะ น้ำปลาร้านี้เราใส่ น้ำปลา น้ำตาลมะนาวชูรสแล้วนะคะ ปรุงแล้ว น้ำปลาร้าค่ะ ยำขนมจีนต้องใส่น้ำปลาร้าเยอะๆถึงจะอร่อยค่ะ ต้องใส่น้ำเยอะๆยำขนมจีนมันถึงจะอร่อย ใส่น้ำแบบขลุกขลิกค่ะ ใส่พริกป่นหน่อยค่ะ เรียกว่ายวำก็ได้ จะเรียกว่าก้อยก็ได้ค่ะ ใส่ข้าวคั่วด้วย เนี่ยค่ะ ใส่ทั้งพริกสดทั้งพริกป่น บางคนเพิ่นก็เอิ้นก้อยเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็เอิ้นยำ สิเอิ้นก้อยก็ได้ สิเอิ้นยำก็ได้ค่ะ เนี่ย ใส่พริกป่นนำพริกซอยนำค่ะ ให้มันนัวๆ นัวน้ำปลาร้า เสียดายบ่มี กระถินเนาะค่ะ บ่มีเม็ดกระถิน อันนี้คือปลาดุกแดดเดียวค่ะ ปลาดุกทอดแดดเดียว จีนหรือว่าก้อยขนมจีนเนาะค่ะ ใส่หมูยอใส่ปลาดุกแดดเดียวทอดกรอบค่ะแซ่บๆนัวๆจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องคนทุ่งกุลาคือเก่าเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ